สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม กลับมาพบมาพ้อกับช่องขุนอิน สตอรี่ครับผม นะครับผม หลังจากห่างหายไปโดนครับพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องรับเบิ่งเลยครับผม ก็ขอโทษเอฟซีหลายๆ ครับผม มื้อนี้ครับพี่น้อง สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดำนาครับ ฮอดยามดำนาแล้วพี่น้องครับผม นะครับผม ชีวิตของเกษตรกรครับพี่น้องครับ ไปบ่พ้นหรอกครับผม ดำนาครับ นะครับผม หลกกล้าครับพี่น้อง หลกกล้าไถไว้เตรียม มื้ออื่นก็สิดำพี่น้องครับผม อาชีพเกษตรกรหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินครับผม ให้ปีนี้ข้าวดีๆ เด้อ ราคาข้าวดีๆ เด้อ โลละ 20-30 บาทครับผม มึงเฮ็ดยากส่ำใดครับนานี่ ส่วนสิมาเป็นเม็ดข้าวให้เฮากินพี่น้องครับผม ครับกล้า มัดละ 4 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ค่าหลกครับผม ซุมื้อค่าแรงก็แพงครับพี่น้อง ค่าแรงแพงครับผม หลกกล้า หลกกล้าพี่น้อง เคยเฮ็ดบ่พี่น้อง เคยเฮ็ดบ่เนี่ย ซุมื้อมีแต่นาหว่านนี่ครับ หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องครับ นาดำ เอาอีหลีตัว น้อยใหญ่เด้ง นาดำซุมื้อหาเบิ่งยากเด้เนาะ จังนาหลายๆ นี่ส่วนมากมีแต่หว่านนี่ครับพี่น้องครับผม ครับ แต่มีคลองเดียวครับที่เพิ่นดำเอา เพิ่นว่าเพิ่นขี้คร้านหลกหญ้าครับผม <laughs> เพิ่นเลยดำเอาครับผมพี่น้อง ถ้านาหว่านมันสิมีหญ้าหลายพี่น้อง มันก็ต้อง <coughs> คนดูอีหลีแหละครับพี่น้อง เฮ็ดนาหว่าน <laughs> แล้วบ่เป็น ข้าวพันธุ์หยังยายแดงนี่ กข 6 มาครับ โอ้ ข้าวที่หนึ่งตัวครับพี่น้อง ข้าวที่หนึ่งเด้อนะครับ กข 6 ครับ นี่ อันปีกายใส่ข้าวหยังเกาะ บ่ คือว่าลืมผัวลืมเมีย
ลืมผัวแต่ปีก่อน
บ่
มันซื้อมาแต่ปีกายนี่
ครับ โอ้ อันนี้เป็นข้าว กข 6 เด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับ ข้าวพันธุ์ดีเลยล่ะพี่น้องครับผม ก็ส่วนซุมื้อนี่ก็บ่ค่อยมีคนใส่เด้อ กข 6 ครับพี่น้อง เพิ่นว่ามันงามมันล่มครับพี่น้องครับ เวลาเกี่ยวเวลาหยังมันอยากล่มครับ มันงาม ส่วนมากคนไปใส่ข้าวอีเตี้ย ข้าวหยังที่มันต้นบ่สูงพี่น้อง ข้าวดอแน่ครับ ข้าวกลางแน่ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สิบ่ค่อยมีคนใส่ข้าว กข 6 ครับผม นี่เพิ่นใส่ข้าว กข 6 ครับ ข้าวที่หนึ่งนี่พี่น้องเด้อครับผม ปวดแอวบ่ยายแดง
ปวดแล้ว
โอ้ยพอดีมาแรงให้ยายแดงนวดให้เด้อ ฮัสันก็ไปให้แม่ยายนี่เด้อ แม่ยายนี่นวดดีดี เราบีบเอ็น ครับบ่ตายจังยั่ง <laughs> พูดถึงนวดบ่ตายจังยั่งครับ ครับ ครับโอเคสมาหอนเฮียนแต่ว่าโอ้บ่ทันตายโอเคครับผมแต่มาบ่หอนเฮียนแสดงว่าโอ้บ่ตายก็ <laughs> เศร้านวดแล้วบ่ โอเคครับผม ครับ <laughs> ยันทีมันสิเศร้าอากาศมันสิหนักกว่าเก่าบ่ <laughs> นกกานี่มาละ4 บาทได้พี่น้องเด้อครับผมนี่ครับ
ก็นวดบ่ตายจังว่ายังเจ็บ
เป็นอาชีพเกษตรกรครับพี่น้องครับ เมื่อกาปีละจังมัดยายแดง
500-600นี่ละ
ครับ น่าจักไร
3 ไร่กว่า
โอ้3 ไร่กว่าเมื่อกาประมาณ500-600เด้อพี่น้องเด้อ
จ้างเนาะจ้างเขาเจ้า
ครับกระแสงว่าดำที่เติบอยู่ครับพี่น้องครับดำที่อยู่ ครับ
ปีละหลายอยู่นี่ปีละ5-6 คน
มืออื่นบ่ครับสิดำมืออื่นบ่
มืออื่นกับจะได้ดำกับดำ
ครับดำตัวเทียบฝนมาก่อนสิไปดำดิ มันสิเปียงน้ำบ่บกนะแต่มืออื่นฝนมาเปียงน้ำบ่บกนี่เขาว่าพายุเข้าอยู่นี่
ช่วงบ่ายนะ
ครับ หางัวจักตัวตัว
พอดีละปาดก้าไว้มันได้แข็ง ลำก้าจะได้แข็งปาดไว้ ไว้ปาดก้าก็เจ็บแอวคักเด้อ
พี่น้อง ดำหน้านะครับมืออื่นเด้อผู้ใดมาดำหน้าจ้างวันเท่าไดแดงเดี๋ยวเทียมีหมูมาสมัครในนี่ วันละ500บ่เลี้ยงรับงัวพร้อมบ่เฮงได <laughs> โอ้ลาบงัวนั่นบ่ครับโอ้ครับผม กะผู้ใดสนใจอยากกัน ได้งานเฮ็ดมื้ออื่นก็ติดต่อ ยายแดงมานะครับเด้อครับผมเพิ่นว่าเพิ่นรับสมัครอยู่คนงานดำนาครับพี่น้อง มื้อละ12 ชั่วโมงครับผม ค่าแรงก็คุยกันได้ครับบ้านเดียวกันครับต่างพึ่งพาอาศัยกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เขาคอของครับพี่น้อง อันนี้เป็นไถพี่น้องใส่รถไถสมนะครับไถนะครับพี่น้อง ไถแล้วอื่นก็ใส่โรตารี่มาปั้นพี่น้องครับผม ปั้นแล้วก็สิ ดำนะพี่น้อง หน้าเพิ่นเสมอกันดีพี่น้องครับผมเฮ็ดงานยังไงเลยพี่น้อง น้ำ ก็ดีพี่น้องน้ำถึงทุกแก่ทุกมุมพี่น้องครับ ดำแล้วก็แล้วเลยพี่น้องครับบ่คือหน้าบ้านพี่น้องส่วนทางนี้เป็นหน้าบ้านพี่น้องนะครับ มีหญ้าเกิดนะพี่น้องหญ้าน้ำก็บ่มีพี่น้อง หญ้าจะเกิดพี่น้องครับผม เป็นหน้าพี่หน้าน้องกันนะพี่น้องเด้อครับผม ครับ พาพ่อแม่พี่น้อง FC มาเบิ่ง ชมทงไฮ่ทงนาครับคลิปนี้ เพราะว่า ได้ฤดูทำนาแล้วพี่น้องครับผม กะไถพี่น้อง ปกติแต่สมัยผู้เฒ่าเก่าเฮากะสิ ไถแล้วก็เอารถมาคาด ใส่รถไถเดินตามพี่น้อง คาดก็เก็บปลาขี้คาดนะพี่น้องครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ปลาบ่ค่อยมีครับพี่น้อง ครับ ไถแล้วก็ใส่โรตารี่ปั่นครับ ใส่ ของอาวุธหนักเลยพี่น้องครับผม ใส่รถใหญ่เลยพี่น้อง ซุมื้อนี้เฮ็ดสบายครับพี่น้องเอ้ยครับผม รถไถเดินตามเซาใส่แล้วครับ ใส่อีสมอย่างเดียวครับ ลุยเลยครับผม ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผม บ่ติดบ่คาบ่ลมพี่น้อง ไปได้สบายครับ หน้า 3 ไร่ใส่กล้าหมด 500 มัด ก็แสดงว่าดำถี่อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวในมื้ออื่นขุนอินสิพาพ่อแม่พี่น้องมา ติดตามตอนดำเด้อพี่น้องเด้อครับผม ถ้ามี เวลาว่างก็สิมาถ่ายคลิปตอนดำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับผม ว่าวิธีการทำนาของ ทาง อุดรนะครับ ทาง อีสาน คนอีสานเฮาชาวไร่ชาวนามันก็มีวิธีเฮ็ดหลายแบบหลายอย่างครับพี่น้องบางคนก็หว่านนะครับพี่น้องบางคนก็ ดำเม็ดบางคนก็หยอดนะพี่น้องแต่ว่า บางคนก็ดำกล้าพี่น้องครับผมก็ยังไงก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผมได้รับชมนะครับผมยังในคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องขุนอินสตอรี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ กด ติดตามให้พี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ